ใบนี้เป็นหนังกลับทั้งใบซิปเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามานับซิปกันซิปด้านนอกมีกี่ซิปนะครับ อ่านับจากด้านนี้เลยหนึ่งนะครับสองนะครับสามสามสี่แล้วก็ฝาปิดห้านะครับซิปด้านนอกมีทั้งหมดห้าซิปนะครับเปิดเข้าไปข้างในนะครับ เปิดก็ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ แฟนเพจช่างชัยเครื่องหนังพิดโลกนะครับผมช่างชัยแฮนด์เมดวันนี้จะมารีวิวย่ามหนังแท้ทรงอูฐนะครับ ใบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับตัวนี้เป็นหนังกลับเป็นออเดอร์ลูกค้าสั่งตัดนะครับนะเป็นออเดอร์ลูกค้าสั่งตัดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดใบนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัด เป็นหนังกลับทั้งใบนะครับนะไม่มีผ้าเลยนะครับใบนี้นะครับมาไล่กันที่สายนะครับ สายขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับอ่า ความยาวสายนะครับจากจุดนี้เลยนะครับอ๋อมาถึงจุดนี้นะฮะ สามสิบเก้า นิ้วนะครับสามสิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วนขนาดนะครับส่วนขนาด ใบนี้นะฮะ จำไม่ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ส่วนขนาดใบนี้นะครับความกว้างนะครับเย็บเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จแล้วขนาดความกว้างอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะครับความกว้างจากจากจุดนี้ถึงจุดนี้สิบสี่นิ้วความสูงของ บนซิปถึงก้นกระเป๋านะครับ อยู่ที่แปดนิ้วนะครับ สิบสี่คูณแปดนิ้วนะครับหนานะครับหนา อ่าเราคุยกันถึงเย็บเสร็จแล้วนะครับหนาก็อยู่ประมาณนะครับ สามจุดห้า นิ้วนะครับ สามจุดห้า นิ้วสายก็ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ใบนี้เป็นหนังกลับทั้งใบซิปเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามานับซิปกันซิปด้านนอกมีกี่ซิปนะครับ อ่านับจากด้านนี้เลยหนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม สาม สี่ แล้วก็ฝาปิดอีกห้านะครับ ซิปด้านนอกมีทั้งหมดห้าซิปนะครับ เปิดเข้าไปข้างในนะครับ เปิดก็ผมทำเป็นหัวซิปสวนทางกันได้นะครับนะ เปิดเข้าไปข้างในนะครับ นี่เลย นะด้านในเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆน้องๆก็พูดง่ายๆก็จะมีซิป ด้านข้างของกระเป๋าหนึ่งนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่ง สองนะครับ แล้วผมทำเป็นช่องนะครับใส่ เอกสารได้ใส่โทรศัพท์นะฮะใส่วัตถุมงคลได้นะครับนี่เลยนะครับ ส่วนก้นนะครับ ก้นจะกว้างกว่าสายนะครับด้านข้างนะครับส่วนด้านก้นเนี่ยกว้างอยู่ที่สี่นิ้วนะฮะสี่นิ้วเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับด้านในก็เป็นหนังนะครับเป็นหนังกับสองตัวประกบกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ อ่าส่วนก้นกระเป๋านะครับจะเป็น ฟองน้ำขนาดสามมิลผมซับไว้ข้างใน นะซับไว้ข้างในให้มันนุ่มๆนะครับให้มันอยู่ทรงด้วยให้มันแข็งแรงด้วย ก็เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับใบนี้นะครับถ้า พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับสนใจนะครับต้องสั่งตัดเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ ตัดรอไว้นะครับอันนี้ต้องสั่งตัดเท่านั้นนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ มาคุยกันได้ว่า อยากได้หนังแบบไหนนะครับ สไตล์แบบไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสะพายดู ยืนเลยนะครับ นี่เลย เป็นไงครับ สวยงามครับ สะพายสองไหล่ นี่ นะฮะก็ พระสงฆ์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นย่ามทรงอูฐนะครับ พระสงฆ์ใช้ได้นะ บุคคลทั่วไปก็ใช้ดีนะครับ ได้เลย หรือว่า พี่ๆน้องท่านใดสนใจสั่งตัดให้กับพระสงฆ์ก็ติดต่อกันมาได้เลยครับ เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานนะครับ ปรับปรุงแล้วผมออกแบบเองนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของกระเป๋า รูปลักษณ์คล้ายๆย่ามพระนะครับ ออกแบบ คล้ายๆกระเป๋าแฟชั่นด้วยนะครับ แต่ ที่ไม่ทิ้งไม่ได้เลยคือความใหญ่ของสายนะครับ ความใหญ่ของสายก็คือพระสงฆ์เขาต้องใช้ สายใหญ่ๆนะฮะสายใหญ่มัน รองรับบ่าได้ดีมากนะครับสำหรับคนที่มีอาการเจ็บบ่านะฮะสะพายอะไรหนักๆไม่ได้ทำสายใหญ่นี่สวยงามเลยครับสวยงาม นะครับ ก็ นะฮะก็ฝากผลงานทางเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลก ไว้ให้พี่น้องด้วยนะครับเผื่อถูกใจผลงานตัวไหนก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ที่เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ ช่างชัยนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สอง ห้า นะครับ ก็ถ้าใครเล่น Facebook ก็ลองเข้าไปดูชมผลงานในเพจร้าน ก็ดีนะครับ มีผลงานให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับงานเกี่ยวกับเครื่องหนัง วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ